โอเค เริ่มกันต่อเลยดีกว่า ก็จำได้ว่าผมหาเพชรมั้ง เชื่อจะไปหาเพชรอยู่ ตอนนี้ก็เจอเหล็กแล้วนะฮะ เป็นอะไรที่โคตรดีใจ โอเค หาเลยครับ ตอนนี้ก็มีอาหารแล้ว 2 ชิ้น นะแกะ โอ้โห โอเค ขุดกันไปดีกว่า โอ้ เจอ เฮ้ย ยังดีครับ มีดาบ โอเค มันมีอะไรไหม เฮ้ย เก๋จะ ตายเฮีย ผิดทางว่ะ เก็บฝักนี้แหละ นี่คือวิธี ปรับไฟของผมนะครับ ถ้าเกิดถ้าทางกลับบ้านอยู่ทางไหน ถ้าเกิดถ้าทางกลับบ้านอยู่ทางไหน ผมก็จะหัน ทอดไปทางนั้นนะครับ โอเค หาเลยครับ ตันไหม ตันไหม เฮ้ย ตัน ตันนะฮะ โอเค เดี๋ยวครู ก็กดต่อไปครับ อันนี้คือการลงหมวกครั้งแรกนะฮะ ของ Survival 8.9 นะครับ โอเค แรกๆไม่รู้ว่าทุกคนจะเป็นเหมือนผมหรือเปล่า วันแรกแม่งเวลาเจอฐานเนี่ยแบบ ขุดใหญ่อะ พอนานๆไปแม่งเจอแม่งขี้เกียจขุด ทิ้งตรงนั้นอะ บอกว่าจะมาเอาอะ สกินไม่โหลดเหรอ โอเค เมื่อกี้สกินไม่โหลด ตอนแรกบอกว่าจะกลับมาเอาทีหลัง แล้วแม่งก็ลืม โอเคเจอแล้ว คือตอนนี้ผมขุด หวังว่าคงไม่มีตัวอะไรมาอยู่ด้านหลังนะ เหมือนที่ผมเคยเล่นมาก่อนนะ เล่นกับเพื่อน ขุดทานอยู่ดีๆ แม่งมีครีปเปอร์ลงมาในหลุม ตอนนั้นแม่งไม่มีชุดเกราะเลยเลย ตัวเพียวๆนะฮะ ไม่มีชุดเกราะ เดี๋ยวไป ช่วงนี้ก็มีสอบนะฮะ เนี่ยไป ก็หวังว่าจะเจอเพชร ในอีกไม่ช้านะ แร่สีฟ้า ที่มีชื่อว่า โอ้ได้ยินเสียงซอมบี้ครับ โอเคลึกเลย โอเคโอเค ไปเจอกระเพนยังไง ขามันขามัน แต่ผมไม่ได้ยินเสียง ไม่รู้เหมือนกันนะ เหมือนเสียงสลามอ่ะ ไม่มีเหรอ คงหูฝาดไปเอง โอเคครับท่านผู้ชม ตรงนั้นก็เจอเหล็กเยอะเลย หวังว่าผมคงไม่ตายหรอกนะ แค่ขี้เกียจขุดแล้วฮะ ฐาน โค ชาโคนี่ น่าจะทำจากไม้นะ น่าจะวุด ไม่ใช่ มันจะเป็นไม้นะที่เราขุดมา แกแม่ขี้เกียจขุดแล้วฐาน กูว่าละ โอเค เจอฐานก็เยอะเวลาเจอก็ บอกเลยคำเดียวว่า เป็นอะไรที่น่าเบื่อนะฮะนั่งขุด ด้วยนั่นนะถ้าเกิดว่ามีที่ขุด ที่ขุดไวอ่ะ นั่นแหละจะย่นเวลาได้เยอะเลย ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็ บอกกันได้นะฮะ เพื่อผมอาจจะสนใจ ผมอาจจะมีแขกรับเชิญก็ได้ โอเค แขกรับเชิญน่าจะเป็น น่าจะคุณบอสนะ ตอนนี้ยังติดต่อเขาไม่ได้เลย ดูว่าเท่าไหร่ละ ว่า27โอเคขุดไป ไวที่มีเขาเรียกว่าอะไรเดมอนใช่ป่ะ ผมได้ยินเสียง skeleton อยู่แถวนี้ ใช่ปะ ผมเปิดเสียงไม่ค่อยดัง เปิดแบบเบาๆ ก็เพิ่งทำการบ้านเสร็จนะฮะ แล้วก็มาอัดคลิปเลย อุ๊ยแตก แตก โอเค <laughs> ขุดไม้ เป็นอะไรที่ช้า ช้าโคตร แต่ว่าต้องทำไปอ่ะ พรุ่งนี้ก็วันศุกร์แล้วนะครับ วันศุกร์ มันศุกร์จริงๆ พอตอนกลางคืนอะ โอเคขึ้นไปเลยวะ ผมอยากรู้จริงๆว่าคนที่เล่นโหมด hardcore หรือว่า hard อย่างเงี้ยเขาเล่นยังไง ผมเล่นแล้วผมก็ตาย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 ตลอด ผมเลยไม่อยากเล่นเลย ผมก็เป็นคนที่กลัวพวก creeper อะไรเงี้ย โอเค เผาไป มีแล้วก็เก็บ เก็บ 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 เก็บเราไปสำรวจด้านนอกนิดนึง ผมก็ได้ไปสำรวจมาเรียบร้อยนะฮะ แถวนี้ก็ ค่อนข้าง โอเคเลยมั้ง แต่รู้สึกว่าผมสำรวจแล้วมันหาไม่เจอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะNPC Villager หมู่บ้าน ก็หาไม่เจอจริง มีน้ำด้วย โอเค อุ๊ย ตก โอเคน่าจะทำฟาร์มนะฮะ อยู่แถวนี้แหละ ไม่รู้จะสร้างอะไรดี อาจจะไม่สร้างนะ ด้านนอก อาจจะสร้างมาในบ้านก็